ต้องแยกพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้น คือพิจารณาสังขารส่วนอดีตหรือส่วนปัจจุบัน หรือส่วนอนาคตอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อพิจารณาเห็นว่าสังขารส่วนใดไม่เที่ยงเป็นต้น และเกิดความหน่ายในทุกข์ก็เท่ากับว่า ได้เกิดความหน่ายในทุกข์ เพราะพิจารณาเห็นสังขารทั้งปวง คือพิจารณาเห็นสังขารเดียวแต่ก็เป็นการพิจารณาเห็นสังขารอื่นๆทั้งหมด หรือนยโตมนสิการ รูปเป็นที่อาศัยแต่ไม่เป็นเหตุ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า รูปังเหตุติกถา รูป หรือมหาภูตรูป เป็นปัจจัยหรือเป็นที่อาศัยของอุปาทายรูป